นี่คือหนังชีวิตครับ ตัดกิ่งไม้ยาวๆไปเลย หนังชีวิตของจริงนี่นี่ตกมานี่ชีวิต เจ็บหนักเลย <laughs> ระวังนะ วันนี้ ฝนตกหยุดแล้วเอ้ยฝนหยุดตกแล้วนะกะเฮากะ
เยอะลงเลย
โอเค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 ตามมาเลย เฮาก็ได้การทำงานครับหยุดไปหนึ่งอาทิตย์ กับบรรยากาศฝนตกที่ภูหอเรา ดูดูดู เราก็เริ่มเหตุงานเหตุการณ์ละ นี่ ใส่เกาหลีเขาก็เริ่มงานเดี๋ยวผมเชื่อปุ๋ยมาอ้อยไวๆก่อน ให้มันสูงขึ้นสูงๆครับ เมื่อกี้เราตัดฝั่งนู้นมาแล้วตัดมาแล้วดู นี่ เราได้ทำการไปตัดไล่ตัดมาแล้วเพื่อเราจะ วางแผน ว่าจังไดเฮ็ดลานต่อไป นี่บรรยากาศภูหอบ่เห็นภูหอแล้วครับ เนี่ย ตอนนี้เราเฮ็ดกำลังตกแต่งทางเขา ด้วยการแต่งกิ่ง แต่งกิ่งต้นเพบารมีบ่เพิ่นว่า ไปไปเบิ่งเพิ่น ฝั่งทางเข้าหอนี่ก็เป็นไซเกาหลีครับแต่ทางนี้ก็เป็นต้นแพบารมีบ่เพิ่นเอิ้น พอดีให้น้องมาขึ้นตัดให้ผมขึ้นบ่ได้นะครับถ้าขึ้นไปนี่ลำบากเลย เพราะว่าเป็นหมอนรองกระดูกตกมานี่พลาดบ่ได้ครับ เราต้องรักษาเจ้าของไว้ก่อน นี่กระไรตัดยาวเลยครับแต่งพุ่มไปในตัว เราไม่ต้องการสูงนะครับเราจะต้องการออกแบบว่า ให้เพิ่นกว้างๆเพิ่นเพเพ เพออกมา ที่ว่าจังไดครับ ให้มันบานๆนะครับบานๆบ้านผมเอิ้นบานเนาะคือซุ้มคือดอกเห็ด นี่ ทางเข้านะนี่คือทางเข้านะครับทางเข้ามาคาเฟ่เล็กๆของเรา จากเล็กโบเล็กครับผมโบเล็กจากเครือ <laughs> เพิ่นตัดออก เพิ่นกำลังแต่งกิ่งอยู่ ตัดปีละครั้งครับ
สอง
แมนขึ้นไปครับ
มีห่างไหมไหมอะ
บ่มีบ่มีต้นทางหน้าพ่อเมีย
มีแล้ว
เออพาไปเบิ่งทางมีพร้อมครับผม ฝันนั้นข้อ ตัวมีไปวางมันก่อนเดี๋ยวได้ใช่ปะ
โอ้น้ำคือก้อนที่นี่วะ
เออนะอันอย่างก็คืออัน อย่างก็ละ
อยู่นะ
น้ำมันพายนะเขาเอิ้นอย่างก็บ่แม่นน้ำมันพายอย่างก็ไม่ว่าต้นไม้ออก ออก ยางไม้นะเขาเอิ้นอย่างวะ ขึ้นไปดีไปยืนไปยืนกิ้งดีมันชิดตกบันไดนะ นี่นะหนังชีวิตอะตกมานี่ ลำบากกันเลยเถอะ นี่นะที่ผมบอกคอยยักขึ้นนะครับผม รักษาเจ้าของเอามีดวางมุ่งมือตัวจับนะ จับทางซ้ายนะ พี่หามขึ้นมาถึงนี้บาอะไรตัวเพีย เออไอเห็นน้ำเด้ เออฟันแล้วที่บ้านมีกิ่งนะเอออาศัยว่ามันแตกกิ่งให้มันเป็นภูมิได้ ฟันสั้นสองนะเออ เออฟันให้มันเลย ฟันให้มันเลยงามขึ้นไปนะ
สวยงามเนี่ยที่แต่นะ
เลยเลยเลยงามเลยงาม อ๋อไม่ยัง
มาส้ม
เออเอามีดบังดิ เออนะเอาขึ้นอีก เออประมาณนี้นะ
กระบาลออก
เออมันที่บาดมันเดี๋ยวฟันรถ มันกำลังหักมันเต็งพุ่มมาอยู่ ฮะ งามตา อืม ต้นขึ้นกับอันห่างข้างที่มือตัวจับก็ตัดฟังเดียวกันเด้อตัดเท่ากันเด้อ เอออันที่มือตัวจับนะเดี๋ยวผมหาเพื่อนไปเบิ้งหางมิมก่อน หางพึ่งมิมนะ ดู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 พึ่งมิม บ้านผมเรียกพึ่งมิมนะครับ สวยๆเลย นี่ บ้านผมเรียกพึ่งมิมนะครับมันไม่โฟกัสนะครับ <laughs> ได้ประมาณนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากแข่งคลิปนี้มันยาวแล้ว ฝากไว้เด้ออ้อมอกอ้อมใจพากันมาเยี่ยมมาชมมายามได้ครับผมมานั่งเว้านั่งจากันได้ คาเฟ่น้อยๆของเรา สวัสดีครับ